วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ช่วงเวลาที่เมลอนหมดสวนเนี่ย ก็คือช่วงเวลาที่เราขายเมลอนที่ดีๆ ที่ลูกค้าต้องการเนี่ย หมดแล้วอะนะ มันก็จะคงเหลือเมลอนที่ก็ยังพอมีคุณภาพอะนะ มันไม่หวานมาก หรือมันจะลูกใหญ่ไปหรือลูกเล็กไปอะไรประมาณเนี้ย แต่เมลอนที่เห็นเนี่ยเป็นเมลอนที่หวานน้อย เลยต้องมาเป็นอาหารปลาแบบนี้ แต่ในอนาคตข้างหน้า เมลอนเหล่านี้จะมีมูลค่าเพิ่มมากกว่านี้นะ จากเดิมเนี่ยให้เป็นอาหารปลาบ้าง เอาไปทำน้ำหมักบ้าง แต่ในอนาคตเราได้ผ่านโครงการยกระดับสินค้าเกษตรแล้วนะ ก็จะนำเมลอนพวกนี้มาแปรรูปเป็นสินค้าชนิดอื่น ตอนนี้ที่วางเอาไว้ก็คือจะเป็นเยลลี่กัมมี่เมลอน แต่ในอนาคตน่ะไม่รู้ว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่านะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากอยู่ แต่ก็เอาเถอะความสามารถกับความต้องการ แล้วก็ความพยายาม มันต้องสำเร็จเข้าสักวันหนึ่ง พูดถึงเมลอนที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ย บางครั้งอะนะ มันหวานมากนะ หวานมากกว่าเมลอนที่เราขายไปซะอีก เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่ามันอยู่กับต้นนาน แล้วก็มันก็จะหวานมาก แต่ลูกอะมันอาจจะไม่สวย ลูกค้าก็ไม่ชอบ เพราะว่าลูกมันไม่สวยบ้าง มันเล็กไปบ้าง มันใหญ่ไปบ้าง อันเนี้ยก็คือจากเดิมอะทำน้ำเมลอนแล้วอะ ทีเนี้ยเราก็จะเอาเมลอนสีทองพวกเนี้ยมาทำเป็นเยลลี่กัมมี่เมลอนดูบ้าง ก็แปรรูปไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าอย่างสบู่เนี่ยมันก็ใช้แค่ 2% เค้กมันก็ใช้ประมาณ 10% ขนมผิงเมลอนก็ใช้ประมาณ 20% แยมเมลอนก็ได้จากการจากสกัดน้ำเมลอนออกไป แล้วก็เอาเนื้อของเมลอนเนี่ยเอามากวนเป็นแยม แต่ถ้าเราแปรรูปเป็นอย่างอื่นมันน่าจะขายได้ดีกว่านะ ก็ต้องทดลองดูนะ เคยทดลองทำไปขายแล้วครั้งหนึ่ง ผลปรากฏว่าลูกค้าชอบ แต่ในอนาคตข้างหน้าเราจะทำให้ดีกว่าเดิม ก็ได้เกษตรของอำเภอบางบาลร่วมกับเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้ามายื่นโครงการยกระดับสินค้าเกษตรให้กับเรา เราก็เข้าไปอบรมกับเขา 6 วันนะ ผลการอบรมสิ้นสุดลงไปแล้ว เหลือแต่ว่าเราจะพัฒนาสินค้าของเราให้ดีขึ้นไป ก็ในอนาคตก็จะมีเยลลี่กัมมี่เมลอนนะนะ เดี๋ยวรอสูตรจากเกษตร เสร็จแล้วเราก็จะเอามาลองทำ ช่วงทดลองทำ ก็ถ้าไม่ลืมก็จะถ่ายมาให้ดูนะว่าเขาทำอย่างไร เราก็เลือกทำแบบง่ายๆอะนะ เพราะถ้ายากไปเครื่องมือเครื่องไม้เราไม่มี ก็คอยติดตามกันดูนะ ละออฟาร์ม